นี้เราจะพาทุกคน ที่เยาวราชกันนะคะด้วยงบ 500 บาท เราจะได้อะไรมาบ้างเราจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยถึงเดินทางแล้วนะคะนี่จะเป็นสถานี MRT หลักสองนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้น MRT ไปลงที่ MRT วัดมังกรนะคะจำชื่อสถานีไม่ได้ เนื่องด้วยเรานะคะได้ตกลงว่าเราแบบทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะเราก็จะไปหาซื้อของ ให้กับเพื่อนๆเรานะคะ เราก็มาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรให้เพื่อนๆเรา ซื้อพวงกุญแจไหม นี้ตะกี้นี้นะคะคนที่เราเจอของที่น่าสนใจน่าซื้อไปแลกของขวัญกับเพื่อนอะ เป็น พวงกุญแจรูปไอ้นี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ ทอยเกม คือ แล้วมันเล่นเกมได้นะคะมันเป็นเกมแบบมินิเกมทั่วๆไป พวกงูกินหางอะไรอย่างนี้ คือ มันน่ารักมาก แบบไว้เล่นแก้เหงาได้ ตอนไม่มีอะไรทำ คิดอยู่ว่าจะซื้อไปดีไหมคะ ไปลองเดินหาของอย่างอื่นดูก่อนนะคะเผื่อมีของที่น่าสนใจกว่านี้นะคะแล้วก็จะค่อยมาซื้อ อาจจะมี หรืออาจจะไม่มี ก็ต้องตัดสินใจไว้อันนี้ก็จะทดไว้ในใจก่อนเก็บเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะว่าเราอาจจะเอาอันนี้ไปซื้อ เอาไป แลกของขวัญนะคะ
ไปนั่งเบอร์ต่าง
แล้วเราก็มาเลือกของให้เพื่อนได้แล้วนั่นก็คือ มี6 สี คราวหน้านะคะจะพาไป ที่ไหนจะไปตะลุยที่ไหนกันอีกก็ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปนะคะ